เราจำเสียงใน YouTube
ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านครับวันนี้กับผม Godzilla Gaming นั่นเองว้าวตอนนี้เพื่อนผมชื่อ เอ้ยเพื่อนผมคนนี้ชื่อว่า jhdaww ชื่อเกเดลบอกเขามีช่อง YouTube ด้วยนะ ช่อง YouTube ของเพื่อนผมชื่อว่า ว่า ไม่บอกอ้อเราเล่นเราเล่นไม่ใช่ ชื่อว่า มิสเตอร์ Noob ที เอช นั่นเองขอเสียงหน่อย น่าจะได้ยินกันแล้วนะไปเรามาลุยด้วยกันน่ะ ตามมาตามมา
มา
เอ้ยผมลืมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวครั้งที่สองนะ
เริ่มป่าแล้ว
ก็คือผมชื่อว่าก้าวนะครับ ส่วนคนนี้ชื่อว่าน้ำเหนือ
ไปละ
ไปไหน เฮ้ยตามมาตามมา เอา city เนาะ city
I am black
<laughs>
ไปแล้ว ว้าว
ตอนนี้ไมค์ใกล้หูฟังมากตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่จะได้ยินเสียงเพื่อนเราชัดๆ เอาแบบเราขอ hard นั้น เอ้ย เราขอยากสุดนะเนี่ยสีม่วง
ยากแบบโคตรยากอ่ะ
เดี๋ยวเราขอวางตัวละครก่อน
สายนี้ผัด เอา hard เลยใช่ไหมก้าว
ไม่เอานี้
เราเอาตัวฟาร์มเงินนะ
เอ้ย เอาเอา hard ดีกว่า hard ดีกว่า
เรียบร้อย
กด hard สิ
แป๊บนึง
มา
เราขอเรียงไอ้พวกนี้มันเป็นตัวตัวไปเลย
โอเค เดี๋ยวเราเรียงด้วย
โอเค
อันนี้
นี่เราจะเรียงตรงนี้
ตีอย่างช้าทุกคน
เราเรียงก่อนนะ
บัก
ปั๊บเรียบร้อย
บัก อัปเกรดเลยดีกว่า
เอาเรียบร้อย
จะได้อย่างรวดเร็ว เฮ้ย น้ำเหนือวางตัวละครหน่อย
ไม่ยังไม่พอ แม
เอ้ยผมลืมบอกเลยว่า
่
นี่คือเกมอะไร
พอ
เกมนี้ชื่อเกมว่า Ultimate Tower Defense
สองชิ้นแล้ว
วางตัวละคร เดี๋ยวนี้
ไปดีเฟน
วางตัวละครณบัดนาว วางตัวละครณบัดนาว
เรียบร้อยแตก
เดี๋ยวผมขอวางตัวละครตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วกัน มันจะได้แบบ มันจะได้หนีไม่รอด
รอเท่
เก๋ระเบิด
ก็จะได้รอเท่ นะครับ
เดี๋ยววางตัวละครเราด้วยเพราะว่าจะได้ฟาร์มเงินไปด้วยกัน
ไอรอนมวย นินนี่แม่ ไอรอนมวย นี่ปิด
เอ้ยสวยสวย
สวยครับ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 
อืม มามามา
ร้อย อันนี้มันบวกเงินเท่าไหร่อ่ะเก้า
ฮะบวกเงินสี่สิบแปดถ้าเกิดเลเวลแรกโคตรน้อยแต่ถ้าเกิดเลเวลสุดท้ายก็บวกเป็นพันเลย
ห้าตุ่ม
เหมือนตัวละครน้ำเหนือนั่นแหละ
แต่ของเราบวกเงินแค่สี่สิบเอง
ไม่มันต้องดูเลเวลด้วยถ้าเกิดมันห้าขีดแล้วมันก็จะบวกเยอะ
อ๋อ
น้ำเหนือเอา
ไม่โอเค
เอา อีไอรอนแมนกับอีอีนี่ออกได้ไหม เดี๋ยววางแบบแถวๆด้านหลังเนี่ย
ไม่มีวัน เดี๋ยวมันก็ตายหรอกเก้า
เพราะ ใครตาย
ก็เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราเอาแบทแมนออกมากัน
เอาไอ้นี่ออกเราจะวางจะวางอี อีอีผมส้มอีกตัวนึงอ่ะ เอาอีเอาอีไอรอนแมนออกเอ้ยเอาอีนี่เออ
อะไรอ่ะ
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ไอออนแอนไอออนแอน เรียบร้อยแตก
เดี๋ยวเราวาง เดี๋ยวขอวางเอ้ยไม่ใช่วางสิโอ้ยลิ้นพันจุง เฮ้ยทำไมอัพสี่ดาวเลย
สีดาวแล้วเก้า
เฮ้ย เดี๋ยวน้ำหนาวางตัวเราขอแบบตัวหลังๆนะ วางตัวหลังเพราะกลัวตัวไหนไม่ตายวางประมาณ
โอเค
แถว แถวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวหน้าไอตัวข้างหน้าเราวางตัวละครเราหมดเลยน้ำหนาเอาไอรอนแมนออกเอาพวกตัวละครน้ำหนามามุงกันตรงเนี้ยให้เยอะๆ ตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
เออแถวตรงเนี้ย โอ้ย น้ำเหนือไอรอนแมนตรงข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอารีไวมาวางนะทุกคน
ไหน ไหน
ไอรอนแมนตรงเนี้ย ไม่ใช่ไม่ถึงเอาตัวนี้ออก
ตัวเนี้ย
ไม่ไม่ถึงเอาตัวนี้ออก
เอาเรียบร้อยอัพไปแล้ว
เอาตัวนี้ออก
ไอออนแมน
<laughs> ก็จะบอกได้ <laughs> เฮ้ย
ทำไมลึก
เดี๋ยวเอารีไววางตรงนี้
มุงในตรงนี้เลยใช่ไหมก้าวเดี๋ยวเราจะวางให้หมดเลย
ใช่เผื่อ mini boss มันรอดไปเออเออตรงนี้แหละเอามุงกันตรงนั้นแหละ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่
นี่นี่นี่แน่นี่แน่
เป็นอะไร
เป็นคน
เป็นโซน
เป็นคน กูสิเอ้ยหัวโร้นแล้วนะ เนี่ย
คิวเจคิวเจคิวเจ
เรียบร้อยเก้าสักห้าห้าดาวแล้ว
thank you ไอ้ mini boss มา
เฮ้ยบอย
เออ มันไม่รอดหรอก เจอประชาชน
เรียบร้อยอ่ะแต่
ไอรอนแมนกับประชาชนแบ็คแมน
เจอควงคุชิโบ เจดเลย
มันมากันอีกแล้ว แต่ครั้งนี้มันหนีไม่รอดแน่นอน
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยลืมอัพรีไวเลยอัพพวกนี้จนเพลินเลย
เรียบร้อยแตก
โห อัพแบ็กแมนสี่ดาวเลยเหรอ เฮ้ยโจ๊กเกอร์มา
ไหน
เกลียดโจ๊กเกอร์มากเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ แต่มันไม่ขนามือเราหรอกมั้ง มั้งนะ
แกหนีฉันไม่รอดหรอกอย่าหาไอ้โจ๊กเกอร์มากิน
เออดีไม่รอดหรอก
ไอ้โจ๊กเกอร์สมหน้า อัพพวก boost เงินแป๊บหนึ่ง
นะครับ
เดี๋ยวอัพให้น้ำเหนือด้วย
นะครับนะครับ
โอ้ว้าวว้าว
อ่า ช่วยด้วย
ทำไมถึงผมไม่เปิดเพลงเหรอครับ เพราะกลัวมันติดลิขสิทธิ์ผมก็เลยปิดเพลงเอาไว้
ดูดิมามุมกันตรงนี้เลยอ่ะ โคตรโหด คือแบบไม่ไม่เกิดเลยอ่ะ อุชิโบมาตรูงนี้เลยอ่ะ
ใช่ ด โจ๊กเกอร์ดิ โจ๊กเกอร์มาไม่กี่กี่ครั้ง มาแค่ตรงนี้ก็ตายแล้ว โอ้โห ดูดิตรงนี้ห้าดาวกันหมดเลยอ่ะ
โอเคเราจะอัพตัวบูสเงินของ
เดี๋ยวเอาอีอีนี่ออกก่อน
อีอีนี่ออกก่อน
เอ้ย
ปึ๊บเรียบร้อย เรียบร้อย
ตังค์เราสี่หมื่นแล้วเนี่ย
อัพให้เต็มเลย ใช่
เดี๋ยวอัพให้เดี๋ยวอัพเดี๋ยวอัพช่วยเดี๋ยวอัพช่วย
ไม่ต้อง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 
ของฉัน
ไม่ โอเคหมดละ
เดี๋ยววางสักตัวหนึ่งตรงนี้แล้วกัน
ดูดิออกมาไม่ทีไรแบบตายเลยอะ
ใช่ แล้วก็วางอีดาบนี่
มาเดี๋ยวเราอัพให้ เอ็งวางวางให้หมดเลยเก้า
ไม่ต้อง
วางแบบ
ไม่ต้องอัพไม่ต้องอัพ
วางให้หมดเลย
โจ๊กเกอร์มาเลยโจ๊กเกอร์นะกำลังออกดูโลกแป๊บเดียวเจ็ด ก็ก็ก็
แต่ว่า hard มัน easy เกินไปอ่ะ
มันต้องอันดับสุดท้ายใช่ไหม
ต้อง ใช่อย่างนี้ต้อง แบบ ละ
map ละเอะคืออะไรอะไรคือ map ละเอะ
ละแอะ
สงสารโจ๊กเกอร์อะ เราแพ้มันมากเกินไปจนมันแพ้เรามากจนมันแพ้บ้าง
ออก ออกมาออกมาไม่ทนโลกอ่ะ
ดูดิทุกคน
คือเธอสมหน้า
ห้าดาวสีแดงเต็ม
ก้าวนี้หมด hard ใช่ไหม
map
ก้าวนี้โหมด hard ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อตอนแรกก็นึกว่า easy
easy easy ไม่ wave สามตัว easy จะแค่มียี่สิบ wave หรือเปล่า หรือว่าสิบห้าน่าจะยี่สิบนะ เย
เอ๊ะแป๊บเดีย้ว victory แล้ว
เอ เอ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  ไปแหละ
ง่ายเกิน
คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Godzilla Gaming และช่อง Miss มิสเตอร์ Noob ที เอช ด้วยนะครับ แต่แต่ มิสเตอร์ Noob มัน มิสเตอร์ Noob แล้วก็จะมีขีดทับด้วย
ไม่
เดี๋ยว เออเดี๋ยวนะทุกคน
ไหนห้องเนี่ย
บ๊ายบาย